ถ้าเอ่ยถึงเนื้องอกในสมองคงจะเคยได้ยินหรือรู้จักกันบ้างแล้ว แต่ถ้าเป็นเนื้องอกที่ต่อมใต้สมอง คงจะมีคำถามมากมายว่าต่อมใต้สมองคืออะไร อยู่ส่วนไหนของสมอง มีหน้าที่อะไร
ต่อมใต้สมองเหรอไม่รู้จักอะครับ
ไม่รู้จักอะค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
ก็เป็นแบบ จะบังคับ การทำงานของร่างกายใช่ไหม
ต่อมใต้สมองไม่รู้จักอะครับ
ดูแล้วน้อยคนนักที่จะรู้จักกับต่อมใต้สมอง จริงๆแล้วต่อมใต้สมองนี้มีความสำคัญในการสร้างฮอร์โมนหลายอย่าง ซึ่งมีอิทธิพลต่อต่อมไร้ท่ออื่นๆด้วย เช่น สร้างฮอร์โมน ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายและกระดูก สร้างฮอร์โมนควบคุมการทำงานของต่อมไทรอยด์ พาราไทรอยด์ ส่วนเปลือกของต่อมหมวกไต อัณฑะ และรังไข่ และสร้างฮอร์โมนที่ทำให้ความดันเลือดสูงขึ้น ทำให้การปัสสาวะเป็นปกติ และทำให้กล้ามเนื้อมดลูกหดตัว สรุปคือ ต่อมใต้สมอง อวัยวะที่อยู่บริเวณใต้สมองด้านหน้า หรือบริเวณฐานสมอง เปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการที่คอยควบคุมฮอร์โมนต่างๆ เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ปกติ ผ่านกระแสเลือดนั่นเอง และถ้าวันหนึ่ง มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น มากดทับต่อมใต้สมอง ทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม จะเกิดอะไรขึ้น
เนื้องอกต่อมใต้สมองจริงๆก็เหมือนกับเนื้องอกที่อื่นๆของร่างกาย เนื้องอกคือเซลล์ที่เจริญ ผิดปกติ แบ่งตัวเร็วกว่าปกติโดยที่ไม่สามารถยับยั้งได้ ซึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหาอยู่2ประเภท ไม่ว่าจะเป็นการขยายขนาดที่โตขึ้นแล้วก็ไปกดเบียด หรือ มีการสร้างฮอร์โมนที่ผิดปกติของต่อมใต้สมองชนิดนั้นๆ อันตรายของเนื้องอกต่อมใต้สมองเนี่ยเดี๋ยวจะชี้ ตำแหน่งของต่อมใต้สมองให้เห็นนะครับอันนี้เป็นรูปจำลอง เป็นตา จมูกสมองนะครับ คำว่าต่อมใต้สมองก็หมายความว่า ต่อมมันอยู่ใต้สมองจริงๆ ผมจะชี้ให้ดูว่า เราต้องยกสมองขึ้นมาอย่างนี้ แล้วสิ่งที่มีลักษณะเป็น กลมๆ ประมาณเม็ดถั่วเขียวถึงเม็ดถั่วลิสงเนี่ยเป็น ต่อมใต้สมองของมนุษย์ ทุกคน ที่ขนาดปกติ จะเห็นว่าจะมีเส้นประสาท ที่วิ่งไปซ้ายและขวา อยู่เหนือจาก ตัว ต่อมใต้สมอง คือเส้นประสาทตรงนี้ กับตรงนี้ นั่นคือเส้นประสาทตา เส้นประสาทตาเพราะฉะนั้นเวลาเนื้องอกต่อมใต้สมองมีขนาด ขยายใหญ่ขึ้น สิ่งที่มันจะทำให้เกิดก็คือมันจะไปกดทับเส้นประสาทตา ซึ่งจะทำให้มีอาการทางสายตาเกิดขึ้น หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือว่าคนไข้ที่มี เซลล์ เนื้องอกที่สร้างฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดภาวะสเตียรอยด์เพิ่มขึ้น ภาวะ growth hormone เพิ่มขึ้นหรือว่าฮอร์โมนที่สร้างโปรแลคติน แต่ละชนิดก็จะมีความจำเพาะเจาะจงของโรคและอาการแสดงของคนไข้ที่แตกต่างกันไป ทีนี้เนื่องจากธรรมชาติของเนื้องอก ต่อมใต้สมองเป็นสิ่งที่โตช้า ถึงช้ามาก ดังนั้นอาการก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนไข้ก็จะมีอาการส่วนใหญ่จะเป็นปีมากกว่าเป็นเดือน แล้วก็มักจะ ไปตรวจ ด้วยสาเหตุอื่นๆไม่ว่าจะทางสายตา ว่าสายตามาจากอายุหรือเปล่าสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียง ต้อหินต้อกระจก หรือสายตาเสื่อม โดยที่คนไข้ส่วนใหญ่ ก็จะมีการรักษาไม่ว่าจะเป็นการกินยาหยอดตา หรือว่า ไปถึงขั้นที่ผ่าตัดต้อ ก่อนที่จะมาทราบว่าทำทุกอย่างแล้วอาการทางสายตาก็จะ แย่เสื่อมลงไปเรื่อยๆแล้วคนไข้ก็มักจะมา หาแพทย์ได้รับการวินิจฉัยที่ช้าเพราะว่า มัวแต่ไปคิดว่าเป็นโรค ทางด้านใดด้านหนึ่ง กับอีกประเภทหนึ่งคือเนื้องอกที่สร้างฮอร์โมน คนไข้ บางครั้งก็จะแสดงออกด้วยการ เป็น น้ำตาลในเลือดสูงหรือเบาหวาน ก็ไปรักษาที่เบาหวาน หรือมีอาการ ความดันโลหิตสูงก็ไปรักษาที่ความดันโลหิตสูง โดยที่อาจจะไม่ได้มอง ลงไปว่า คนไข้มีสภาพที่เกี่ยวกับฮอร์โมนที่มันสูงขึ้นก็ได้ ในคนไข้ผู้ชายกับผู้หญิงบางครั้งก็จะมีอาการที่มาเร็วหรือช้าแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นฮอร์โมนที่สร้าง น้ำนม ในผู้หญิงก็จะมาเร็วในขณะที่ ต่อมเนื้องอกยังไม่มีขนาดใหญ่สักเท่าไหร่เพราะว่าฮอร์โมนสามารถกระตุ้นให้เกิด มีการหลั่งน้ำนมได้ ซึ่งต่างจากผู้ชาย ฮอร์โมนเดียวกัน น้อยมากที่จะทำให้ผู้ชายมีการหลั่งน้ำนมได้ดังนั้นคนไข้ผู้ชายมักจะเจอใน ขนาดที่เนื้องอกใหญ่มากๆแล้วถึงจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นโรคนี้ จริงๆโรคนี้เป็นโรคของคนทุกประเทศทุกทวีป ทุกเผ่าพันธุ์ เพราะฉะนั้นก็ในประเทศไทยก็สถิติก็พบได้เป็นเนื้องอกที่เกี่ยวกับสมองที่พบค่อนข้างบ่อย1 ใน 3 ในแง่ของการที่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรมากกว่ากันเนี่ยโดยทั่วๆไปจะคล้ายคลึงกันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ยกเว้น ชนิดที่มันสร้างสเตียรอยด์หรือเขาเรียกว่าคูชิ่งเนี่ยชนิดนี้มักจะเป็นในคนไข้ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
ถึงแม้ว่าเนื้องอกต่อมใต้สมองจะพบได้ไม่บ่อยนัก มีเพียงแค่ 10% ถึง 25% ของเนื้องอกในสมองทั้งหมด แต่ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้มักจะมาพบแพทย์ตอนที่อาการเป็นมากแล้ว เพราะไม่ทันได้สังเกตอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกาย กว่าจะได้รักษาก็อาจจะสายเกินไป ช่วงหน้า ติดตามชมเรื่องราวของเนื้องอกต่อมใต้สมองกันต่อ ตอนนี้พักกันสักครู่
ก็สิ่งที่เริ่มจากดวงตามัวเสร็จไปสักพักหนึ่งก็เริ่ม อาการเริ่มต่อมาคือ หน้าอกเริ่มโตขึ้น